ให้บริการเป็นไงบ้างพี่
ได้ดีครับ
โอ้ดีนะขอบพระคุณมากเดี๋ยว
ห้าเลยเออ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาส่งมอบนะครับ ISUZU NLR นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงสี่ล้อเล็กนะครับจดทะเบียนป้ายเขียวนะครับ ท่านถือ เดี๋ยวมัดให้ลูกค้าแป๊บ ขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์ ISUZU เซลปุ้ยนะพี่นะ เอฟ ซี มาพี่ตองเลยผมมัดให้ ปั๊บมาเลย เออ โอ้ยปุ้ยนี่เอง เอ เดี๋ยวเชิญ แม่ยานางข้างหน้ารถอีกทีพี่ หน้ารถนิดหนึ่งครับขออนุญาตเริ่มตัวนิดหนึ่ง อ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้เลยครับพี่ทองเชิญอย่างนี้ขออนุญาตเริ่มตัวนิดหนึ่งครับผมปุ้ยครับผู้จัดการฝ่ายขายครับ
ครับ
มีปัญหาเรื่องการใช้รถไม่รับสะดวกตัวครับผมได้ตรงนะครับรวมไปถึงการให้บริการของเซลปุ้ยยังขาดตกบกพร่อง
ครับ
ตรงไหนสามารถ complain นะผมได้ตรง
ได้ครับ
ให้บริการเป็นไงบ้างพี่
ได้ดีครับ
โอ้ดีนะขอบพระคุณมากเดี๋ยวจัดการให้ต้องศูนย์บริการครับ
ห้าเลยเออ ครับ ได้ครับ
อันนี้เป็นบัตรเปลี่ยนนะครับ เข้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
เออ
ก็ระยะทางเริ่มแรกอยู่ที่สองหมื่นโลนะครับ หรือเข้าเดือนที่เจ็ด
เออ
ครับผมทุกหกเดือนนะครับ ครับผมเดี๋ยวบัตรเปลี่ยนไป
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไปที่ระลึกนิดนึงครับมา
ได้
เดี๋ยวพี่ลองยืนข้างรถเลยครับพี่ผู้หญิงยืนข้างรถเลยครับ อ่ะอย่างนี้ครับอย่างนี้อ่ะเปิดถือหน่อยพี่ตองมายืนฝั่งนี้ครับ อ่าอ่านั่นแหละแบบนี้ครับอย่างนี้อ่าโอเคแบบนี้เลยครับ มาอาหมวยหมวยเข้าหน่อยอาหมวย อ่าขอนิ้วโป้งนิดนึงครับ เรียบร้อยครับเดินทางกับปลอดภัยครับพี่ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาส่งมอบนะครับ ISUZU NLR นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงสี่ล้อเล็กนะครับจดทะเบียนป้ายเขียวนะครับพร้อมกระบะบรรทุกนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาสอบถามเซลปุ้ยได้เลยเดี๋ยวมาส่งมอบพร้อมกันครับขอบคุณครับ นะครับนี่กระบะแบบนี้นะครับทักเซลปุ้ยได้เลยนะครับส่งมอบพร้อมกันกับดี